สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับหลังจากที่ได้ดูหลากหลายสูตรกันไปแล้วนะครับก็จะมาดูนะฮะในชุดสรุปเนาะว่าจะได้ในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับที่ดูคลิปนี้ยังไงก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับขอให้ถูก2ตัวตรงๆหรือ3ตัวตรงๆนะครับเนาะอ่ะก็ใครอยากถูกหวยนี่ก็เม้นเข้ามาว่า3ตัวแตกนะใครเม้นมาว่า3ตัวแตกยังไงก็ขอให้โชคดีแตก3ตัวบนนะครับเนาะอ่ะก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเลขที่สมาชิกถูกใจไหมนะครับก็ได้ดูหลากหลายสูตรกันไปแล้วนะครับโดยเฉพาะในสูตรนะสูตรเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร19ปีหรือในสูตรนะครับ499นะสูตร2สูตรนี้นะครับโดยเฉพาะในสูตร499ก็เคยเข้า3ตัวก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับหนึ่งงวดล่าสุดก็ได้ในชุดนี้นะครับอย่าลืมนำไปตัด2ตัวนะครับก็งวดที่แล้วไม่มีนะครับไม่เข้าเนาะทั้ง2สูตรนี้ นะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไป นะครับแล้วก็สูตรอะไรดีนะครับงวดนี้ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสูตรนี้มักจะเป็นเลขดับนะครับสูตรรวยไปดิเนาะให้เลขไหนมานี่ก็เลี่ยงไปแต่ก็ไม่แน่หรอกนะฮะมันอาจจะมาออกในงวดนี้ก็ได้นะครับส่วนในสูตรนี้งวดที่แล้วเข้านะครับในที่ใน35นะครับสูตรนี้เป็นสูตรล่างเนาะก็ทั้งหมดนี้ก็ใช้มา น่าจะไล่เลี่ยกันแหละนะครับ 2-3 ปีแล้วนะครับสูตรเนี่ยสูตรเก่าๆนะครับเนาะ มันเป็นช่วงที่เข้าก็เข้าเนาะช่วงหลุดก็หลุดนะสำหรับในสูตรนี่เลยครับ เอาถ้าเบิ้ลมาในงวดนี้นะผมก็ชอบ22นะครับเนาะ ถ้าจะมาเบิ้ลนะครับเนาะ อ่ะก็ลองนำไปติดไว้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ในเลขดับนะครับเลขดับ งวดที่แล้วเอาอยู่นะครับเนาะเอาอยู่ทั้งในหลัก10หลักหน่วยเลยนะฮะ โดยเฉพาะในสูตรนี้นี่ หลักหน่วยนี่สูตรแรกนี่ก็ถือว่าเอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับยังไม่หลุดเลยนะหลายงวดแล้วนะครับจำไม่ได้ว่าหลายงวดนี่กี่งวดแล้วนะครับเนาะ เอาอยู่ครับสูตรแรกนี่ งวดล่าสุดเนาะเลขดับล่างนะครับ นี่แหละ3นี่ ก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับใน3นี่ ที่สูตรที่มันหลุดบ่อยๆก็สูตรที่2 3 4 5นี่แหละนะที่หลุดบ่อยๆ ก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับซึ่งในงวดนี้นะครับผมก็ได้นำในสูตรนี้มานะครับก็มีสมาชิกหลายๆก็มีสมาชิกนะครับที่เม้นเข้ามาเนาะเพราะว่าสูตรในที่ในเลขเนี่ย นะครับนำเลขหน้าเนี่ยนะครับ นำเลขหน้าเนี่ยมาจับกันกับในรางวัลที่1นะครับซึ่งก็จะนำเลขหน้าครั้งที่1เนาะเนี่ย มาจับกับรางวัลที่1งวดก่อนก็11เนี่ย แล้วก็รอบก่อนนี่62เนี่ยมาจับกับในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับเนี่ยเลขหน้าครั้งที่1งวดล่าสุดก็ได้268นะจับคู่ก็จะได้ในชุดนี้นะครับ เนี่ยแล้วเลขเบิ้ลจะมาเนาะลองติดไว้แล้วกันเด้อ แล้วก็อันนี้ ก็เป็นเลขเด่นนะครับนำเลขหน้าเลขท้ายมานะครับเนาะเนี่ย นำเลขหน้าเลขท้ายนะครับมาจับบวกกันนะ ก็ตัวเด่นก็ถือว่าโอเคนะครับในงวดที่แล้วก็เข้า1งวดล่าสุดได้0กับ5นะครับระหว่าง0กับ5อ่ะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรอื่นๆก็ได้นะครับ ส่วนในสูตรนี้นะครับสูตรนี้นี่ก็จะเป็นในสูตร หลักพันเป็น0หลักร้อยเป็น4นะครับที่ เคยใช้มานะครับสูตรนี้ก็โอเคอยู่นะครับ งวดนี้ติดเด่น4เด่น5ไว้นะครับนี่แหละ จับคู่ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะแต่ว่าผมว่ามั่นใจว่างวดนี้มี4กับ5นะครับ แล้วก็ในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้ก็คืองวดที่แล้วก็เข้าเนาะสูตรนี้นี่ งวดล่าสุดนี่ก็จะเป็นในสูตรในหลัก10บนนะครับที่เหมือนกันเนาะที่เป็น5เหมือนกันนะครับ ก็คือติดเด่น3 4 5ไว้นั่นแหละนะครับหลายๆสูตรนะครับให้4กับ5เนาะในงวดนี้นะครับ ซึ่งถ้า3มานะครับที่มาเยอะๆเลยนะครับถ้า5มาในหลัก10บนนี่ก็คือ3 3 7 7 3เนาะ3 7 7 3 3 5 5 3เนี่ย ที่ออกมาบ่อยๆนะครับ แล้วก็4เนาะ4เนี่ย4 0 0 4นี่ออกมาบ่อยนะ5 3เนาะ5อันนี้5 3นี่3 5เนาะ ลองดูแล้วกันนะครับเด่นๆเลยก็คือ3 4 5นะครับยังไงก็ติดไว้ในวันนี้ห้ามพลาดแล้วกันหรือจะจับไปในเลขรถผมนี่ครั้งก่อน53เนาะรอบนี้จะเป็น58ถึง38ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นนะครับในสูตรนี้นะครับสูตรในหลักแสนเนาะ งวดที่แล้วหลุดไปนะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับ งวดที่แล้วไม่มานะครับตัวเด่น9กับ7นี่ไม่มีเลยนะครับเนาะงวดล่าสุดก็ให้7มาอีกนะครับ สูตรนี้ก็ใช้หลายงวดเหมือนกันนะงวดที่แล้วหลุดนะครับเนาะนี่แหละ หลักแสนหลักหมื่นเหมือนกันนะครับ ก็งวดล่าสุดเป็น2กับ6เนาะไปเหมือนกันกับในงวดก่อนหน้านี้นะครับ วันที่16มิถุนายนปี66ปีนี้เลยนะฮะ ลองดูแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็ในสูตรเด่นบนนะครับเด่นบนสูตรนี้ในงวดที่แล้วเข้า5นะครับเนาะใช้มาล่าสุดเป็นงวดที่3แล้วนะครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับงวดก่อนหลุดเนาะงวดที่แล้วเข้านะครับเนาะเนี่ย ถ้านำ2สูตรนี้มาจับก็ได้คู่กันเลยนะครับเนาะ3553แล้วก็จะมีนะครับในสูตร3ตัวบนนะครับสูตร3ตัวบนสูตรนี้นะครับเป็นงวดนี้ลงงวดแรกนะครับสถิติก็คือ5งวดติดนะครับ1 2 3 4 5 5งวดติดนะครับ ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เผื่อท่านไหนชื่นชอบนะครับเนาะนี่ถ้าจับชุดได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ 9 7 5 9 8 5 0 7 5 0 8 5 นะครับแล้วขอให้โชคดีแล้วกันนะอันนี้เป็นสูตรใหม่ลงงวดแรกนะครับก็มาจับเด่นบนนี่แหละเด่นบน ก็ชนกัน6กับ7เนาะนะบนติด6กับ7ไว้แล้วกัน นะครับ แล้วก็จะมีในสูตรไหนอีกนะครับ สูตรปกสลากนี่นะครับตั้งแต่ต้นปีมายังไม่หลุดเลยนะครับเนาะปกสลาก เลขวิ่ง2ตัวมา1ตัวนะครับล่าสุดให้กับไป4กับ5นะครับ ถ้ามัน4กับ5ครั้งก่อนนี่4 5มา5นะครับ ครั้งก่อนไปอีก4 5มา5บน5ล่างนะครับเท่าที่สังเกตดูว่ามันก็มาบนนะครับแสดงว่า4กับ5ติดเด่นบนไว้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับเราก็มาดูในชุดสรุปกันเลยนะครับในงวดนี้โค้งสุดท้ายนะครับสำหรับในงวดของวันที่16นะครับสิงหาคมเนาะงวดที่แล้วใครพลาดไปไม่โชคดีงวดนี้ก็ขอให้ถูกแล้วกันนะครับในบนนะครับนอกบนนี่จะให้ไปในที่ไหนเด่น7นะครับเนาะ ชื่นชอบเลขนี้นะครับเนาะซึ่งก็จะมีนะครับในที่ใน47 07 98แล้วก็จะเป็นในที่58นะครับสำหรับในชุด2ตัวนะครับ2ตัวบนนะครับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน8 4 7 6 0 7แล้วก็จะเป็นในที่ใน9 5 8นะครับ3ตัวลองติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นนะครับไม่แน่นะครับอาจจะไปออกเลขหน้า3ตัวหรือเลขท้าย3ตัวก็เป็นได้นะครับสำหรับในสรุปบนนะครับส่วนในล่าง แต่ก็ไม่แน่นะครับให้บนไปมันอาจจะมาล่างก็ได้เด้อนะครับเผื่อไว้ด้วย ล่างนี่จะให้ไปนะครับก็คือจะเป็นในที่ในเด่นตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน0นะ ไหลมายาวๆนะครับไหลมายาวๆเนาะ เนี่ยมายาวๆ1 1 2 3 4 5งวดที่แล้วไม่มาผมคิดว่าอ่ะงวดที่แล้วไม่มางวดนี้น่าจะยังมี0นะครับถ้า0จะมีนะครับก็จะเป็นในที่ใน0 1 0 2 0 5นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน36นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับสลับใน2ตัวบนนะครับแล้วก็2ตัวล่างนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนตัวที่คิดว่าน่าสนใจนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ใน07 98 บนนะครับ สองตัวนี้อาจจะนำไปจับซื้อล่างด้วยก็ได้นะครับเนาะลองดูแล้วกันนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับส่วนในล่าง 05 นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ 02 นะครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับบนเน้น7นะครับล่างเน้น0แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับบางทีมันอาจจะไม่มีตัวเลขนี้ก็ได้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครที่ชื่นชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะหรือจะไปติดตามกันนะครับในสูตรนะครับเนาะเนี่ยหวยออกวันพุธนะครับหวยออกวันพุธก็เท่าที่ดูย้อนไปจนถึงในปี60นะครับเท่าที่ดูก็ติด4 5 6 7ไว้แล้วกัน นะครับ4 5 6 7 ไว้นะครับ งวดที่ให้มา4 5 6 7 นี่ ก็ ไปจับกับ7ไปจับกับ7ไปจับกับ7 4 5 6 7ไปจับกับ7ก็จะได้4 7 5 7 6 7 3ตัวนี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนะครับเนี่ยในช่วงนี้มันให้4 5 6มาเหมือนกันนะครับก็มาจับกับ6กับ7นี่ได้6 7ได้6 7เนี่ยมาจับกับ7เนี่ย แล้วเนี่ย4 5 6เนี่ยก็มาจับกับ7ผลออก5 7เนี่ยก็ออกมาแล้ว5 7 6 7รอบนี้นะครับก็ไม่แน่นะครับอาจจะมา5 7 6 7อาจจะเป็น77หรือเปล่าเนาะอาจจะเป็น77ก็ได้นะใครชอบเลขเบิ้ล7722นะครับเนาะ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ77นี่อาจจะตรงกันกับเลขดังก็ได้นะครับก็ติดไว้แล้วกันนะใครที่ชื่นชอบหรือจะเป็นใน47นี่แหละ เนาะมันอาจจะลดแต้มเนาะ5 7มาแล้ว6 7มาแล้วอาจจะเป็น47หรืออาจจะเพิ่มแต้มไปจาก6นะอาจจะเป็น77นี่2คู่หรือติดไว้2คู่ก็ได้47นะครับหรือ77นะยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับสำหรับในชุดสรุปนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ